สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่น้ำตกทุ่งนาเมืองอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมาดูน้ำตกกันนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห สวยงามมากๆครับคุณผู้ชมครับน้ำตก ด้านหลังของผมนะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นนะครับนี่คือน้ำตก ทุ่งนาเมืองนะครับซึ่งสวยงามมากๆนะครับแม้กระทั่งว่ามีน้ำไม่เยอะแต่ก็ยังสวยนะครับคุณผู้ชมครับมันเป็นสายน้ำไหลกระทบลงมาข้างล่างเป็นละอองขึ้นมานี้สวยงามจริงๆครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมก็จะเห็นนะครับว่าน้ำตกทุ่งนาเมืองแห่งนี้นะครับสวยงามเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับดูครับ อือหือตั้งอยู่บน อ่าเขาเล็กๆแล้วก็ ธรรมชาตินะครับเขียวขจีทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ อ่ะไปดูน้ำตกที่กำลังไหลลงมา สวยๆงามๆกันครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวน้ำตกทุ่งนาเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ